สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะกิจกรรมใหม่ก็มาแล้วนะตอนแรกผมนึกว่าแต่มุซันจะเข้าวันที่ 29 นะแต่ว่าอัปเดตเมื่อวานปุ๊บวันนี้กิจกรรมใหม่เข้าเลยซึ่งมีกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมนี่ของมุซันมันจะเป็นคล้ายๆกับตอนของเกียวเมมามันจะมี4ประตูเหมือนกันแต่ว่านี่คือจะเป็นธีมของปีศาจธีมของอสูรประมาณนี้ส่วนกิจกรรมข้างในอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับตอนเกียวเมก็คือตีไปเรื่อยเนี่ยปุ๊บอันนี้จะเปิดวันที่ 24 เดือน 2 นี่เปิด 24 เดือน 2 แล้วก็ 25 25 26อะไรเนี่ยก็คือ1-2 วันเปิดที่1 1-2 วันเปิดที่1ประมาณนี้ก็พยายามมาเล่นเคลียร์ให้หมดเคลียร์เสร็จปุ๊บเราจะได้เป็นทางด้านของตั๋วแบบใหม่เป็นtime ticket เป็นตั๋วแบบตั๋วใหม่ใหม่เอี่ยมเป๊ะๆเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดองตั๋ว Legend แบบผมเนี่ยก็คือเกลือก็คือใช้ไม่ได้แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าตั๋วนี้จะไว้เปิดตัวอะไรซึ่งตัวในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ตั๋วอันนี้เปิดได้หรือว่าต้องใช้ตั๋ว time อันใหม่เปิดได้หรือว่าตั๋ว time แค่ของมูซันโดยเฉพาะก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงอ่ะ ประตูแรกก็แบบเมื่อกี้ที่บอกไปนี่อันนี้ตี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 ไปปุ๊บถึงด่านก็จะได้ตั๋วได้ของรางวัลประมาณนี้อ่ะประตูที่2จะเป็นทางด้านของ อันนี้ก็คือเป็นตีเป็น chapter เหมือนกันตีเป็น chapter chapter ไปเรื่อยจนถึงสุดท้ายก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะได้เฟกหรือได้อะไรสักอย่างเพิ่มนั่นแหละนะอ่ะก็เป็นว่านั่นแหละตีตีตีไปเรื่อยแล้วก็ประตูที่3อันนี้เป็นประตูกิจกรรมอันนี้มีอยู่3กิจกรรมกิจกรรมแรกก็คือนี่เวลาเราทำ quest ทำอะไรเสร็จปุ๊บมันจะมีเขียนอยู่ตี5ครั้ง ใช้จ่าย gem หรือว่าจะเป็นการตีบอสกิลหรือไม่ก็จะเป็นการนี้ expert ข้างล่างเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแล้วก็เป็นการเติมประมาณนี้เราก็จะได้ของอ่ะอันนี้เป็น Dream Shop ก็จะได้เป็นทางด้านของอันนี้เอาหยกเพื่อมาซื้อซึ่งหยกหาจากอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูในการตีอันนี้แล้วกันนะอันนี้จะมีตีไปเรื่อยมันจะตีไปจนถึงแบบบอสมุซันตัวสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ๋อน่าจะต้องตีอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อน จำไม่ได้แล้วเหมือนกันอันนี้คือมันมานานละ อ่ะโอเค battle ไปก่อน อ่ะตีตีตี น่าจะง่ายๆปะกดข้ามได้นี่หว่าโอเคกดข้ามไปเลยไม่ต้องเสียเวลาอ่ะ กดตีไปเรื่อย expert ไปเรื่อย อ๋อไออันที่เป็นตีมันต้องเราต้องไอ้นี่ให้ถึงก่อน เราต้องกดแบบนี้ไปถึงก่อนวันหนึ่งถ้าจำไม่ผิดมันให้มา9ครั้งใช่ไหมอย่างเนี้ยคาโนโอะตัวแรกเนี่ยต้อง9ครั้งตอนนี้เราได้2ครั้งละก็ถือว่าครั้งหนึ่งก็เท่ากับว่าวันหนึ่งสามารถตีบอสได้ตัวหนึ่งประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวกดไปเรื่อยก่อน ไปมันจะเป็นแค่มีแค่ของขวัญให้ซื้อของให้รับบางอันก็ต้องตีมอนตีอะไรไปบ้างอ่ะกดไปก่อน โอเคกดไปกดไปนี่ item แล้วก็อะไรก็ไม่รู้กดไปก่อน ครับก็ให้6เดี๋ยวค่อยตีอสูรได้ทีหลังอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวกดให้ครบก่อน9ครั้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอสูรก็เดี๋ยวตีทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตีนอกรอบให้ อ่ะโอเค อันนี้พอกด9ครั้งปุ๊บนี่มันจะมาอยู่ที่คานาโอตัวแรกแล้วกด battle ไปได้เลยตีบอสคานาโอถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะไม่เก่งมากนะ เดี๋ยวดูก่อนรอดูก่อน เก่งหรือเปล่า stun ก็ถือว่าลดเยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวดูสรุป damage เลยก่อนอ่ะ damage ก็3 turn damage ประมาณ100ก็บอสน่าจะเลือดประมาณ128ล้านเนี่ยประมาณเนี้ยก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่อ่ะตีจบไปเมื่อกี้เสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นทางด้านของอันนี้มาดีมเจดเมื่อกี้ได้20อันนะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้อีก25อันอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมค่อยมาตีทีหลังเวลาตีนั้นเสร็จปุ๊บมันจะได้ของมาแลกอันนี้นี่ก็แล้วแต่ละกันนะว่าจะแลกอะไรมันจะมี limit ให้อยู่แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็แลกเทมปุระก่อนแล้วมั้งอันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากอันนี้ตีครบ9ครั้งโอเคไม่เป็นไร ต่อไปเหลือใช้ gem เอ้ยเหลือใช้เพชรใช้เพชรเดี๋ยวใช้อยู่แล้วตีบอสนี่ต้องตีพรุ่งนี้อันนี้เติมเดี๋ยวค่อยเติมวันนี้ยังไม่ได้เติมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวนี้แลกก่อน อ่ะประตูบานที่2มีแค่นี้ ประตูบานที่3อ่ะเมื่อกี้เป็นประตูบาน3ดีกว่าอ่ะประตูบาน3มีแค่นี้อ่ะต่อไปเป็นประตูบานที่4อันนี้เป็นทางด้านของมุซันนั่นเองนะเป็นพี่มุของเราเองอ่ะอันนี้เป็นการ test skill ตัวละครที่จริงมันจะมีให้ลองเล่นด้วยนะลองเล่นเสร็จปุ๊บมันจะได้50เพชรก็ผมลองเล่นไปแล้วก็ลองกันเองแล้วกันนะนี้โอเคแล้วก็ อันนี้เป็นใช้ทางด้านของไฟแต้มไฟเนี่ยเป็นการแลกซึ่งแต้มไฟก็ได้มาจากทางด้านของดรีมเมื่อกี้ด้วยนี่มันจะมีได้แต้มไฟอยู่นี่ประมาณนี้ อ่ะ ก็จะมาเป็นทางด้านของการแลกอันนี้แลกของมันจะปลดตามเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเลเวล1เนี่ย เราก็แลกของได้แค่เลเวล1ถ้าเราจะไปถึงเลเวล2เราต้องแลกของไปทั้งหมด 2,000 ชิ้น 2,000 แต้มต้องบอกว่าใช้ไฟเนี่ย 2,000 แต้มมันจะปลดไปเลเวล2แล้วก็เลเวล2เราก็แลกของเลเวล2ได้ แล้วก็จากเลเวล2ไป3ก็ต้องใช้แต้มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอถึงเลเวลที่3มันจะแลกทางด้านของมูซันได้เองนะก็เดี๋ยวลองไปคำนวณดูกันว่าใช้เท่าไหร่นะโอเคถัดไปเป็นอันที่3อันนี้เป็นทางด้านของการอัพดาวตัวละครมูซันอัพดาวถึงกี่ดาวเสร็จปุ๊บปุ๊บมันจะได้ของรางวัลของรางวัลของรางวัลแล้วก็อันทางขวาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเติมเพื่อเอาแต้มไฟเพื่อมาทำการแลกหน้าของอันนี้เอาซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่มี กรอบโปรไฟล์ตัวละครอันนี้จะมีแต่ทางด้านของโปรไฟล์มินิ โปรไฟล์มินิของมูซันแต่ว่ามันจะไม่มีกรอบซึ่งกรอบมันจะต้องหาอีกอันนึงก็หายากพอสมควรตอนแรกนึกว่าแต่เหมือนกับตัวปกติคือ4ดาว5ดาวฟ้าก็ได้กรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่นะอ่ะอันนี้ประมาณนี้แล้วก็ทางหน้าสุดท้ายเป็นทางด้านของ Legend Part เป็นทางด้านของ part ของมูซันนั่นเองนะซึ่ง มูซันเป็นตัวละครพิเศษที่ต้องเก็บถึง100 shard ต้องเก็บถึง100 shard นะถึงจะได้ตัวละครมูซันมาแล้วก็การเติมอันเนี้ย ได้แค่50เศษซึ่งเท่ากับว่าเติมแพ็คเนี่ย พันกว่าๆเนี่ยได้มุซันแค่ครึ่งตัวยังได้ไม่ถึงเต็มตัวด้วยซ้ำนะก็ถือว่าลำบากดีนะ <laughs> ก็ถือว่าลำบากดีเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของตัวละครมุซันนะแล้วก็จริงมันมี login ด้วยป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวนะดูก่อน กิจกรรมอันนี้มีแค่นี้อันนี้มีอะไรวะ อันนี้เป็นทางด้านของการดันพลังตัวละครมุซันอ่ะประมาณนี้ดันพลังเห็นไหมก็มี1ดาวลุงแล้วแต่จริงมี 3-4 ดาวลุงแล้วเหมือนกันอ่ะอันนี้เป็น login gift login 7 วันวันแรกได้5เศษวัน2อีก5เศษเป็น10 10 20 30 40 50เนี่ย login 7 วันได้50เศษได้มูซันอีกครึ่งตัวเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้มูซันแบบสายงบน้อยเท่ากับว่าคุณต้อง login 7 วันบวกกับเติมแพ็คLegend Pass อันนี้อีก 1,000 กว่าบาท คุณก็จะได้ทางด้านของมูซัน1ตัวละครนั่นเองนะ โอ้ผมว่าแม่งแพงมากเอาจริงอันเนี้ย Royal Pass เนี่ยควรจะเติมแล้วได้มูซันตัวหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนมันทำมาเป็น combo กันนะอ่ะอันนี้ครึ่งตัวแล้วก็อันเมื่อกี้อีกครึ่งตัวเป็น1ตัวละครนะก็ถือว่า ไม่มีการแจกจริงๆนะแต่ว่าอย่างที่ว่าเนาะมันเป็นตัวละครระดับใหม่ระดับ UR นะมันเลยไม่ได้มีการแบบแจกอะไรขนาดนั้นซึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมรู้มานะ ถ้าเดาไม่ผิดนะเพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครยังคาดเดาไม่ได้อันเนี้ย อันที่เป็นอาวุธของมุซันเนี่ยมันไม่ได้ใช้เป็นขวดอันเนี้ย มันไม่ได้ใช้ขวดอันนี้ในการอัพ มันไม่ได้ใช้ขวดอันนี้ในการอัพอาวุธนะมันใช้ของใหม่ในการอัพเดี๋ยวจะดูต่อเมื่อกี้จบไปแล้วนั้น2กิจเหลืออีก2อันอ่ะเอาแรกเป็นอันนี้ก่อนเป็นเรื่องของการสุ่มตัวละครมุซันอย่างที่บอกไปว่าตัวละครมุซันเนี่ยมันจะเป็นการสุ่ม โดยเก็บ100เศษใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยในการสุ่มเนี่ยมันจะมีทางด้านของเศษมุซันมีโอกาสออก 15.88% มีโอกาสออก1เศษนะ1เศษ 15.88% ไม่มีการันตีเป็นตัวละครนะไม่มีเป็นตัวละครไม่มีเป็นตัวละครแล้วแต่ดวงของเราเลยแล้วก็มีทางด้านของการันตีฝั่งทางซ้ายมือสุ่ม50ครั้งได้35เศษ100ครั้งทุก50ครั้งทุก50ครั้งจะได้ครั้งละ35เศษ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 ไปเรื่อยซึ่งเอาจริงเนี่ยอันสูงๆอ่ะมึงควรจะให้เยอะกว่า35เศษแต่ว่ามึงก็ให้แค่นี้ก็ขี้งกดีเหมือนกันนะ โอเคอ่ะ ใน shop อันนี้มันจะมีทางด้านของอันนี้มันจะมีไอเนี้ยไอโทเค็นอันเนี้ย time con อันนี้เป็นตั๋วนะอันนี้เป็นตั๋วตั๋วแบบใหม่ซึ่งการสุ่ม1ตั๋วจะได้อันเนี้ย1อันเพราะวันเนี้ยผมสุ่มฟรีไป1ครั้งแล้วผมได้เหรียญนี้มา1อันเท่ากับว่าทุกๆการสุ่ม6ครั้งเราจะได้มุซัน1เศษประมาณนี้ซึ่งในเนี้ยจะมีให้แลก1ตัวละครก็คือ100เศษเท่ากับว่าเราต้องสุ่ม600ครั้งเราสุ่ม600ครั้งเราจะได้มุซันฟรีๆ1ตัว จะเรียกว่าฟรีก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันสุ่มต้อง600ครั้งเนาะมันก็ถือว่าหนักพอสมควรอยู่เหมือนกันนะอีกอย่างคือแม่งเก็บ50เศษด้วยแล้วก็อีกอย่างคือกรอบไม่เหมือนกันนะเนี่ยจะให้ดูกรอบ3ตัวนี้นะมุซันเกียวเมแล้วก็ตัวละครปกติตัวละครปกติกรอบข้างหลังจะเป็นสีแดงอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละคร ต้องเรียกว่า SP ดีกว่าอะตัวละคร SP ปกติข้างหลังจะเป็นกรอบแดง SP ท่าพิเศษเป็นกรอบแดงแล้วก็มีระยิบระยับ ส่วนนี้มูซันเป็นระดับ UR UR ธาตุพิเศษจะเป็นกรอบสีฟ้าแล้วก็ระยิบระยับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละคร UR แบบปกติ ผมคาดว่าน่าจะเป็นกรอบสีฟ้าปกติก็คือไม่ได้ระยิบระยับแบบนี้นะประมาณนี้ ส่วนเศษตัวละครถ้าเป็นตัวละคร UR ผมว่าทุกตัวเลยน่าจะเก็บ 100 เศษเท่ากันหมดนะไม่น่าจะมีเก็บ 50 เศษหรอก แล้วก็เอาจริงเนี่ยไอ้พวกตัวละคร SP เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวต่ออย่างมูซันเนี่ยมันจะเป็น UR ใหม่หมดเลย หรือว่าจะเป็นตัวละครSP ตามปกติของเซิร์ฟจีนสลับสลับไปก็คือ UR เนี่ยอาจจะเป็นตัวแบบพิเศษที่แบบนานๆมาทีนึงอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างขี้โกง แล้วก็ถ้ามาถี่แบบเนี้ยไม่ไหวบอกเลยว่าไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเนี้ยจะให้ดูของคนเติม คุณฟอร์กี้สุ่มไป 10,600เอ้ย16,020 ครั้ง 16,020 ครั้งก็ไปคำนวณกันเองแล้วกันนะว่าเท่าไหร่นะ ส่วนหน้าของรางวัลเนี่ยกรอบโปรไฟล์ตัวละครมุซัน ก็คือถ้าเราอยากได้กรอบเนี่ยกรอบเนี่ยเราต้องติด top 20 เท่ากับว่าในเกมจะมีแค่ 20 คนที่ได้ ใช่ ในเกมจะมีแค่ 20 คนที่ได้กรอบตัวละครมุซัน แล้วก็อันนึงที่ผมบอกก็คือนี่จะเป็นอันนี้ นี่เป็นไอ้ขวด bottle อันนี้You are making you are hero นี่ก็ you are hero ผมไม่แน่ใจว่าขวดไหนมันทำ ขวดม่วงเนี่ยน่าจะเป็นอัพปกติ แต่ว่าไอ้ขวดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอัพกี่ดาวถึงกี่ดาวนะ เพราะว่ามัน เอาจริงมันเป็นขวดใหม่ในของเซิร์ฟจีนก็ไม่น่าจะมีเนาะถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง เดี๋ยวต้องรอตอนผมได้มุซันก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาทำการดูอีกทีนึงว่ามันใช้ขวดในการอัพเท่าไหร่บ้าง เพราะว่ามันน่าจะดูได้เหมือนตัวอื่นนะ เดี๋ยวนะผมขอดูกันนี้ก่อน เคนโด แบบนี้ ถ้าสมมติเรามีตัวละครใช่ไหม เวลาเราจะอัพเนี่ย มันจะกดคลิกตรงนี้ได้ เราก็เลื่อนดูได้ว่าใช้เท่าไหร่ในการอัพ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนตัวละคร เดี๋ยวถ้าตอนผมได้ตัวละครมุซันมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันใช้ขวดในการอัพกี่ขวดนะ ซึ่งรางวัลก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยได้มุซัน2ตัวครึ่ง 250 เศษก็ได้ประมาณ2ตัวครึ่ง เอาจริง ไม่จะทำเศษทำเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจนะ ได้2ตัวครึ่งได้กรอบแล้วก็ได้ขวดที่1,500กับ150 อันดับ2 3ได้2ตัวแล้วก็ได้กรอบได้อะไรแบบนี้ปุ๊บปุ๊บต่างกันแค่ตัวละครกับไอเนี่ยข้างหลังเนี่ยอะติด top 100จะได้30 เศษแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่นะ แต่เอาจริงๆอยากได้ top 20เพราะอยากได้กรอบเพราะกรอบมันค่อนข้าง OP มาก มันค่อนข้าง rare แต่ว่าของที่ rare กว่ากรอบก็มีเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นแพ็คในการเติมประมาณนี้ก็ไปหาเติมกันเองแล้วกันนะ แล้วก็อันเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ gem เปิดได้แค่10 ครั้งนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันตอนท้ายคลิปแล้วกันอ่ะส่วนอันสุดท้ายเป็นทางด้านของกิจกรรมเติมเงิน อันนี้เป็นกิจกรรมเติมนะ กิจกรรมเติม rank การเติม อันนี้คือรวมทุกเซิร์ฟเลย นี่รวมทุกเซิร์ฟเลย เพราะว่าของผมอยู่เซิร์ฟ 99 มี 400 มีเซิร์ฟ 450 มีเซิร์ฟ 684 มีสูงกว่านี้ปะ660กว่าเนี่ย1,200เนี่ยเห็นไหมยังมีเซิร์ฟ1,200อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะรวมทุกเซิร์ฟเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะก็เท่ากับว่าในเกมเนี่ยจะมีเพียงแค่คนเดียวที่ได้ตาสัญลักษณ์ของมูซันอันเนี้ยไปวิลโซน แบ็กเนี่ยอันเนี้ยไปซึ่งตาเนี่ยผมว่าแม่งขี้โกงมากก็คือเนี่ย status ทั้งทีมนะ HP บวก 10,000 กับ Attack บวก 1,000 ทั้งทีมทุกตัวใน ID เลยแล้วก็ อันนี้มูซันเนี่ยจะได้เป็น HP 5% Attack 4% แล้วก็ความแม่นยำของ debuff accessory ความแม่นยำ debuff อีก 6% ถาวรนะนี่คือถาวรแต่ว่าอันนี้เป็นได้แค่ตัวละครมูซันที่ได้อันบนเนี่ยจะเป็นของตัวละครในทีมเราที่ได้นะซึ่งอันเนี้ยมีแค่อันเดียวเท่ากับว่าในเกมเนี่ยทุกเซิร์ฟเนี่ยทุกเซิร์ฟเลยพันกว่าเซิร์ฟเนี่ยจะมีเพียงแค่คนเดียวที่ได้ซึ่งคนที่ได้น่าจะเป็น ถ้าผมให้ผมเดานะไม่ฟอร์กี้ก็ไนไนแต่ว่าเนี่ยผมยังไม่เห็นไนไนนะไม่แน่ใจว่าน่าจะยังไม่ได้เติมนะเพราะกิจกรรมมันเพิ่งมาวันแรกซึ่งทางด้านของฟอร์กี้เนี่ยก็จัดไปแล้ว 150,000 เพชรซึ่ง 150,000 เพชรเนี่ยเดี๋ยวตีกลมๆนะ 150,000 เพชร 3,700 เนี่ยได้ 6,000 gem ก็ถ้าตอนที่ผมคำนวณนะก็น่าจะสักประมาณ100,000อ่ะน่าจะประมาณ100,000 บาทเรานะประมาณ 100,000 บาทบ้านเรา เนี่ยฟอร์กี้เนี่ยกิจกรรมมาวันแรกเนี่ยเติมไปประมาณ 100,000 บาท 100,000 บาทเพื่อได้เนี่ยประมาณเนี่ยซึ่งเขายังได้มูซันแค่3ดาวลุง <laughs> เติม100,000ได้3ดาวลุงไอ้เหี้ยใครไหวไปก่อนเลยนะกูไม่ไหวครับ <laughs> ใครไหวไปก่อนเลยครับไม่ไหวครับบอกก่อนเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาอยู่แหละมูซันแต่ว่าไม่น่าจะสามารถเอาได้ถึงแบบประมาณ1ดาวลุงด้วยซ้ำนะ ไม่น่าจะไหว1ดาวลุงนะแต่เอาจริงอยากได้1ดาวลุงว่ะเนี่ยอย่างเนี้ย 60,000 60,000 6 1 6 6 2 12ถ้านั้น100,000อันนี้ก็ประมาณ 30,000เดี๋ยวนะ 50,000ไม่ถึง สัก30,000กว่าบาทมั้ง 3-4 หมื่นอ่ะเนี่ยอย่างคุณวีเนี่ยน่าจะเติมสัก 3-4 หมื่นมั้งได้มูซัน1ดาวลุงนะก็ มันถือว่าแพงพอสมควรนะไม่ใช่แพงพอสมควรหรอกไอ้แค่แพงเหี้ยๆเลยแหละบอกแค่เนี่ย เนี่ย100,000ยังได้แค่3ดาวลุงอันเนี้ย 3-4 หมื่นเนี่ยได้1ดาวลุงนะแพงมากแต่ว่ากรอบนี้ก็ลดหลั่นมาแล้วกันนะอันดับ1เนี่ยมันจะได้เป็น5 4 6อันนี้เป็น4 3 4ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น3 2 2 2แล้วก็ อันนี้เป็น Shadow จนไปถึงอันดับเท่าไหร่วะเนี่ย20จนถึง20ประมาณนี้เท่ากับว่าจะมีที่1ที่2ที่3เนี่ยมันจะเป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งแล้วก็ที่4ถึง20จะเป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งประมาณนี้ส่วนของรางวัลอื่นก็คงไม่มีอะไรหรอกน่าจะมีแค่เนี่ยหลักๆนะอ่ะ หนักมากอันนี้ผมว่าแม่งหนักแบบหนักหนักจริงไอ้เหี้ยไม่รู้จะหนักไปไหนนะ มาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มมูซันกันดีกว่า อันนี้1วันสามารถเนี่ยมันบอก today gem 10 ครั้งเท่ากับว่า1วันสามารถเปิดแบบใช้ gem ได้แค่10 ครั้งเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดนะนี่คือพยายามสุ่มไม่ได้ทุกวันเท่าที่ไหวแล้วกันนะอันนี้แนะนำเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกัน 6,000 จะได้กี่เศษ ปั๊บ เย็ดแม่ 6,000 ได้1เศษควยเหอะ เหี้ยอะไรเนี่ย 1,000 ได้1โอ้โห 6,000 6,000 เลยนะ 6,000 เพชร 6,000 เจม คลิกเมื่อกี้ประมาณ 3,700 บาท 3,700 เหี้ยอะไร 3,700 ได้เศษเดียวมึงบ้าปะเนี่ย ฮัลโหล 15% ผมว่ามันควรจะมีโอกาสได้มากกว่า1เศษดิ เฮ้ยบ้าเกินไปแล้ว เดี๋ยวนะขอมันมีให้ซื้อด้วยถ้าจะไม่ผิดอันนี้ อ่ะประมาณนี้ อันนี้เราใช้สุ่มไปแค่วันนี้พอแล้วก็เดี๋ยวตัวเดี๋ยวผมเก็บไว้สุ่มตอนวันท้ายๆอีกทีนึงแล้วกันอ่ะเมื่อกี้เราสุ่มไปแล้วเราได้1เศษแล้วก็ได้อันนี้อีก1เศษเป็น2เศษถ้าว่าตอนนี้ผมมีกี่เศษแล้ววะผมมีอยู่7เศษโอ้โหตายว่า โอ้จะได้กี่ตัววะเนี่ยอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวส่วนกิจกรรมอื่นเดี๋ยวผมค่อยไปทำการลงหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วกันนะประมาณนี้อ่ะกิจกรรมวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม